เครื่องยนต์ 140 พาร์ทถังเหล็กนะคะ ตัวนี้ประกันเครื่อง 1 ปี เป็นใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ขอบคุณคุณพ่อจากบ้านด่านใต้อำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ รับไปพร้อมโครงมุ้ยเล้งบางนา ML 125 ตัวนี้ไม่เอาบังโคลนนะคะ หน้าตาไม่เอาบังโคลนก็จะประมาณนี้ค่ะ ติดตั้งให้ด้วยนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวไปดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบ4นิ้วนะคะล้อวงใบ4นิ้ว ใบ4นิ้ววง30 ZT 140พัด ช่างกำลังทำการติดตั้งให้นะคะ ตัวนี้ ไม่เอาบังโคลนถ้าเป็นมุ้ยเล้งบางนาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่คุณพ่อเจ้าของเครื่อง พร้อมลุยนานะคะ พร้อมลุยนาเอาไปนี้ไปลงเลย ตัวโครงมุ้ยเล้งบางนาตัวนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลูกค้า 37,000 บาทโปรโมชั่นนะคะ รับเองหน้าร้าน 37,000 บาทค่ะ ราคานี้ 37,000 นี้มารับเองนะคะสำหรับโครงมุ้ยเล้งบางนา ML 125 ค่ะ แกะกล่องนะคะ เครื่องยนต์คูโบต้าแกะกล่องใหม่เลย นี่บรรยากาศร้านสมคิดนะคะ
เฮานี่คือว่า
รอช่างติดตั้งให้นะคะคุณพ่อ ประมาณนี้นะคะ ของแถมปีใหม่มีเสื้อยืดนะคะให้ แต่ตัวนี้ไม่เอาบังโคลนงามบ่พอ งามอยู่เนาะพ่อเนาะ สวย ML 125 กับโครงมุ้ยเล้งบางนา ML 125 แล้วก็เครื่องยนต์ ZT 140 พาร์ทนะคะ ตัวนี้ นี่จ้ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องยนต์ Golden Bow แล้วก็โครงตรานกโครงมุ้ยเล้งบางนานะคะ นี่บรรยากาศ เช้าวันที่ 5 มกราคม 2567 ค่ะ สำหรับโครงมุ้ยเล้งบางนาเราก็ยังเหลือเต็มสต็อกเลยนะคะ ไว้ให้ลูกค้า ชาวภาคอีสานมาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ ร้านสมคิดการค้า ร้านเราไม่ได้อยู่ตัวเมืองนะคะ ลูกค้าอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ถ้าจะมาร้านก็ปัก GPS มาได้เลยนะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google Map นะคะ พิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้า หรือจะโทรเข้ามาสอบถามนะคะ ที่เบอร์ 0979712677 ค่ะ หรือเพจร้านก็พิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้าได้เลยนะคะ นี่ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะวันนี้ นะคะ เปิดกล่องคูโบต้าเครื่องมุ้ยเล้งบางนา ML 125 เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ รอบๆช่างกำลังทำการติดตั้ง นี่นะคะ เติมน้ำมันเกียร์น้ำมันโซล่าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณคุณพ่อจากบ้านด่านใต้อำเภอร่องคำนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ